สวัสดีครับ พบกับยุ้ย ยูทูป นะครับ วันนี้มาดูปลาดุกอเมซอนนะครับ นี่ครับปลาดุกอเมซอนครับ เลี้ยงมาหลายเดือน ตัวยังไม่ใหญ่เลยครับ ก็ วันๆก็ให้มันกินแต่ พวกกุ้งนะครับ บางทีก็หาปลา สดมาให้มันกินนะครับ ก็แล้วแต่นะครับว่าอยากให้มันกินอะไร ถ้าอยากให้มันโตไวก็กินพวกของสดๆนะครับผม นี่แหละครับวันๆมันก็ว่ายไปว่ายมา ของมันทั้งวัน ไม่รู้มันไม่เหนื่อยมั่งไง ผมเดินทั้งวันผมยังเหนื่อยเลย มันว่ายทั้งวัน ไม่เหนื่อยสักที ก็เลี้ยงไปเรื่อยๆนะครับ เห็นเขาว่า ถ้ามัน เลี้ยงไปนานๆแล้วตัวมันจะใหญ่ใหญ่เท่าคนนะ <laughs> ลองดู แต่ตอนนี้ยังไว้ในตู้ปลาอยู่ครับ ยังไม่ได้ปล่อยที่บ่อครับผม เลี้ยงไว้สองตัวนะครับ ครั้งแรกว่าจะเลี้ยงตัวเดียว กลัวมันเหงา กลัวมันไม่มีเพื่อนคุย ไม่รู้คนหรือปลานะครับ <laughs> กะเลี้ยงไว้สัก ปีหรือสองปีดูว่ามัน เอ่อเต็มตู้หรือเปล่า มันใกล้เต็มตู้ก็คงต้องเอาออก แล้วคงต้องหาบ่อ เอาไป ไว้นะครับผม เพื่อให้มันโตเร็วกว่านี้ ถ้ามันอยู่ในตู้ ปลาแบบนี้มันคง ผมว่ามันโตช้านะครับ มันไม่ค่อยโตสักเท่าไหร่ ถ้าเทียบกับ เพื่อน ที่ ผม ดูนะครับผม เพื่อนอยู่สองสามคนเขาก็เลี้ยงอยู่นะครับ ประมาณว่าเลี้ยงแข่งกันนะครับ ตอนนี้ผมก็เลี้ยงคู่กับปลาตะเพียนนะครับผม มีปลาตะเพียนอยู่ สามสี่ ตัวนะครับ เลี้ยงปนกัน ดูซิว่ามันจะกัดกันหรือเปล่าครับ ครับผม คลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวโอกาสหน้า เอามาลงใหม่นะครับ อย่าลืมติดตามนะครับ ยุ้ย ยูทูป ครับผม ขอบคุณมากครับ